กดติดตามและแชร์ต่อให้เพื่อนๆด้วยนะคะ พูดเฉพาะสิ่งที่เชื่อ ดอกเตอร์คิงใช้โทรโข่งของเขารวบรวมผู้คนให้มาร่วมกันสร้างความเท่าเทียมในสังคม พี่น้องตระกูลไรท์ใช้โทรโข่งของตัวเองในการรวบรวมคนในท้องถิ่นให้มาช่วยกันสร้างสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถเปลี่ยนโลกไปทั้งใบ ผู้คนหลายพันรับฟังความเชื่อเรื่องการรับใช้ประเทศของจอห์น เอฟ เคนเนดีและรวมพลังกันส่งมนุษย์ขึ้นไปบนดวงจันทร์ภายในเวลาไม่ถึงสิบปี อย่างไรก็ตาม ความสามารถในการสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนลุกขึ้นมาทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้สงวนไว้สำหรับผู้นำการเคลื่อนไหวเพื่อสังคมเท่านั้น บริษัทก็สามารถสร้างโทรโข่งที่จะช่วยผลักดันความเปลี่ยนแปลงได้เช่นกัน บริษัทที่ยอดเยี่ยมจะไม่เพียงแสวงหากำไร แต่พวกเขาจะเป็นผู้นำในการเปลี่ยนทิศทางของอุตสาหกรรม และบางครั้งก็เปลี่ยนชีวิตเราไปพร้อมๆกันด้วย จุดมุ่งหมายที่ชัดเจนจะกำหนดความคาดหวัง ดังนั้นถ้าเราไม่รู้จุดมุ่งหมายของบริษัท เราย่อมไม่รู้ว่าควรคาดหวังสิ่งใด เราจึงคาดหวังในสิ่งพื้นฐานที่สุดอย่างราคา คุณภาพ การบริการ หรือคุณสมบัติ ซึ่งเป็นสิ่งที่หาที่ไหนก็ได้ แต่เมื่อรู้จุดมุ่งหมาย เราจะคาดหวังมากกว่านั้น ใครก็ตามที่อึดอัดกับการมีมาตรฐานสูง ผมแนะนำว่าอย่าพยายามถามหาจุดมุ่งหมายของตัวเอง หรือรักษาสมดุลของวงแหวนทองคำเลยครับ มาตรฐานสูงๆเป็นสิ่งที่รักษาไว้ได้ยากยิ่ง โดยคุณต้องหมั่นย้ำเตือนกับทุกคนว่าทำไมบริษัทถึงถูกก่อตั้งขึ้นมา ทุกคนในบริษัทต้องมีสำนึกรับผิดชอบต่อวิธีการที่ใช้ทำสิ่งต่างๆ นอกจากนี้คุณยังต้องใช้เวลาและความพยายามไม่น้อยเพื่อทำให้แน่ใจว่าทุกสิ่งที่คุณพูดและทำนั้นสอดคล้องกับจุดมุ่งหมาย แต่สำหรับผู้ที่ยินดีจะทุ่มเท ผมรับประกันว่าความพยายามจะผลิตดอกออกผลอย่างคุ้มค่าแน่นอน ริชาร์ด แบรนสัน เริ่มต้นจากการก่อตั้งร้านขายแผ่นเสียงชื่อ Virgin Records จนมีมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ จากนั้นเขาก็สร้างค่ายเพลงที่ประสบความสำเร็จอีกเช่นกัน ต่อมาเขาเริ่มธุรกิจสายการบิน ซึ่งทุกวันนี้กลายเป็นหนึ่งในสายการบินชั้นนำของโลก ไม่เพียงเท่านั้น เขายังจับธุรกิจน้ำอัดลม วางแผนงานแต่งงาน ประกันภัย เครือข่ายโทรศัพท์มือถือ และอื่นๆอีกมากมาย ในทำนองเดียวกัน Apple ผลิตคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ เครื่องบันทึกวิดีโอแบบดิจิตอล และเครื่องเล่นเพลง เอ็ม พี สาม มาขายให้เรา แถมยังสร้างนวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง บริษัทเหล่านี้ประสบความสำเร็จครั้งแล้วครั้งเล่าได้ เพราะพวกเขามีลูกค้าที่จงรักภักดีคอยหนุนหลังความสำเร็จ วงการธุรกิจมองว่า Apple เป็นแบรนด์สินค้าแฟชั่น แต่นั่นเป็นการประมาทพลังของ Apple มากเกินไป กุชชี่โน่นครับที่เป็นแบรนด์แฟชั่น ส่วน Apple นั้นพลิกโฉมหน้าของอุตสาหกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะมองจากมุมไหน บริษัทที่ยิ่งใหญ่ทั้งหลายก็ดูไม่ค่อยเหมือนองค์กรธุรกิจนัก แต่เป็นกระบวนการเคลื่อนไหวทางสังคมเสียมากกว่า ครั้งเดียวไม่เคยพอ ชื่อรอนบรูเดอร์ไม่ใช่ชื่อที่คนส่วนใหญ่คุ้นหู แต่เขาก็เป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมอีกคนหนึ่งครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เขายืนรอสัญญาณไฟข้ามถนนอยู่กับลูกสาวสองคน และเล็งเห็นว่านี่เป็นโอกาสทองที่จะสอนบทเรียนชีวิตอันล้ำค่าให้กับพวกเธอ บรูเดอร์จึงชี้ไปยังสัญญาณไฟสีแดงที่ส่องสว่างเป็นคำว่า ห้ามเดิน และถามลูกๆว่ามันหมายความว่าอะไร มันแปลว่าเราต้องหยุดอยู่ตรงนี้ พวกเธอตอบ แน่ใจหรือ เขาถาม ลูกรู้ได้ยังไงว่ามันไม่ได้บอกให้เราวิ่ง ด้วยการพูดจาที่นุ่มนวลและการสวมชุดสูทสามชิ้นอย่างเนียบมาทำงานทุกวัน บรูเดอร์อาจดูเหมือนผู้บริหารตามแบบฉบับทุกกระเบียดนิ้ว แต่อย่าเพิ่งด่วนสรุปจากสิ่งที่คุณเห็นครับ บรูเดอร์พอใจกับสิ่งที่เขาได้รับจากความสำเร็จในการทำงาน ทว่ามันเป็นเพียงผลพลอยได้เท่านั้น เขามีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนบางอย่าง เขามองเห็นโลกที่ผู้คนก้มหัวยอมรับชีวิตที่เป็นอยู่ และทำในสิ่งที่ไม่ได้อยากทำ เพราะมองไม่เห็นทางเลือกอื่น นี่คือบทเรียนที่เขาสอนลูกสาวทั้งสอง ระหว่างรอข้ามถนนในวันนั้นว่า ยังมีแง่มุมที่ต่างออกไปให้มองอยู่เสมอ การทำสิ่งต่างๆ โดยตั้งต้นจากจุดมุ่งหมายช่วยให้บรูเดอร์ประสบความสำเร็จ แต่ที่สำคัญยิ่งกว่าคือ การทำเช่นนั้นได้สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนรอบข้าง ลุกขึ้นมาทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมตามไปด้วย บรูเดอร์ก็เหมือนกับพวกเราส่วนใหญ่ครับ เขาไม่ได้วางแผนไว้ตั้งแต่ต้นว่าอยากทำงานอะไร แต่เหตุผลที่เขาทำสิ่งต่างๆนั้นไม่เคยเปลี่ยนไปเลย ทุกสิ่งที่บรูเดอร์ทำล้วนเริ่มต้นจากความเชื่อที่ว่า เพียงแค่ช่วยชี้ให้ผู้คนเห็นว่ายังมีทางเลือกอื่นๆอีก พวกเขาก็จะเลือกทำในสิ่งที่ต่างจากเดิมเอง ถึงแม้งานที่เขาทำอยู่ทุกวันนี้จะมีผลกระทบในระดับโลก แต่เขาไม่ได้ตั้งใจทำเพื่อให้โลกสงบสุขมาตั้งแต่แรก เขามีจุดเริ่มต้นจากแวดวงธุรกิจ โดยเคยพลิกโฉมหน้าของอุตสาหกรรมต่างๆมาแล้วหลายครั้งหลายครา เรื่องมีอยู่ว่าผู้บริหารระดับสูงคนหนึ่งของกลุ่มบริษัทผลิตอาหารยักษ์ใหญ่ที่จำหน่ายผักกับเนื้อสัตว์แช่แข็งและอาหารกระป๋องตัดสินใจซื้อกิจการบริษัทนำเที่ยวให้หลานชายของเขา เขาขอให้บรูเดอร์ที่กำลังดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินในเวลานั้น ช่วยดูเรื่องการเงินของบริษัทกรีนเวลที่เขาหมายตาไว้ บรูเดอร์มองเห็นโอกาสบางอย่างที่คนอื่นมองข้าม เขาจึงตัดสินใจไปร่วมงานกับบริษัทนำเที่ยวเล็กๆแห่งนั้น หลังจากเริ่มงานได้ไม่นาน บรูเดอร์ก็เข้าใจแบบแผนการดำเนินงานของบริษัทคู่แข่ง และเลือกที่จะใช้วิธีที่ฉีกออกไป ผลปรากฏว่ากรีนเวลกลายเป็นบริษัทนำเที่ยวแห่งแรกในแถบชายฝั่งตะวันออกของประเทศที่นำคอมพิวเตอร์มาใช้กับการปฏิบัติงานอย่างเต็มรูปแบบ พวกเขาไม่เพียงกลายเป็นหนึ่งในบริษัทที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในแถบนั้น แต่หลังจากผ่านไปเพียงหนึ่งปี โมเดลธุรกิจของกรีนเวลก็กลายเป็นมาตรฐานที่คู่แข่งทุกรายในวงการต้องทำตาม อย่างไรก็ตาม บรูเดอร์ยังไม่หยุดแค่นั้น อดีตลูกค้าคนหนึ่งของเขาชื่อแซม โรเซนกาเทน ทำธุรกิจเกี่ยวกับถ่านหิน น้ำมัน และก๊าซ ซึ่งล้วนแต่ทำให้ที่ดินรายรอบปนเปื้อนสารพิษ จนไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ มิหนำซ้ำค่าใช้จ่ายในการทำความสะอาดก็สูงมาก โดยเฉพาะค่าเบี้ยประกันภัย จึงไม่เคยมีใครคิดจะลองทำอะไรกับที่ดินเหล่านั้นมาก่อน แต่บรูเดอร์มองความท้าทายดังกล่าวต่างจากคนอื่นๆ คนส่วนใหญ่มองที่ดินปนเปื้อนแล้วเห็นแต่ค่าใช้จ่ายในการทำความสะอาด ทว่าบรูเดอร์จดจ่อกับความเป็นไปได้ในการลงมือทำความสะอาดจริงๆ และเขาก็ผุดแนวคิดที่ยอดเยี่ยมขึ้นมา ก่อนหน้านั้นเขาได้ก่อตั้งบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ชื่อบรูคฮิลขึ้น และกิจการก็กำลังไปได้สวย โดยมีพนักงานทั้งสิ้น สิบแปด คน เมื่อเล็งเห็นโอกาสทอง เขาก็ตั้งใจว่าจะต้องคว้าไว้ให้ได้ จึงติดต่อไปยัง เดรมแอนด์มัวร์ หนึ่งในบริษัทด้านวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมที่ใหญ่ที่สุดในโลก เพื่อเล่าแนวคิดของตัวเองให้ฟัง ปรากฏว่า เดรมแอนด์มัวร์ ชอบแนวคิดของบรูเดอร์ จึงตัดสินใจจับมือกับเขาเพื่อทำให้มันเป็นจริง เมื่อมีบริษัทใหญ่ระดับนั้นเป็นพันธมิตร ความเสี่ยงก็ลดฮวบ ทางบริษัทประกันภัยจึงยินดีลดค่าเบี้ยประกันลงจนอยู่ในระดับที่บรูคฮิลจ่ายไหว แล้วเมื่อมีประกันคุ้มครอง บริษัทเครดิตสวิสเฟิร์สบอสตันก็อนุมัติเงินกู้ให้บรูคฮิลนำไปซื้อ ฟื้นฟู พัฒนา และขายที่ดินที่เคยปนเปื้อนสารพิษ ซึ่งมีมูลค่ารวมเกือบ สองร้อย ล้านดอลลาร์ ด้วยเหตุนี้ บรูคฮิลจึงกลายเป็นผู้บุกเบิกอุตสาหกรรมฟื้นฟูที่ดินปนเปื้อนสารพิษ ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่กำลังเฟื่องฟูในปัจจุบัน จุดมุ่งหมายของบรูเดอร์ไม่เพียงนำพาบริษัทไปในทิศทางที่ดี แต่ยังช่วยทำความสะอาดสิ่งแวดล้อมไปในตัวด้วย ไม่สำคัญเลยครับว่ารอนบรูเดอร์จะทำอะไร ไม่ว่าจะอยู่ในอุตสาหกรรมใด หรือพบเจอความท้าทายแบบไหน สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนคือเหตุผลที่เขาทำสิ่งต่างๆ นอกจากนี้บรูเดอร์ยังรู้ด้วยว่า ไม่ว่าโอกาสที่เข้ามาจะดูดีแค่ไหน และไม่ว่าเขาจะฉลาดหรือมีประสบการณ์มากเพียงใด เขาก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จได้เลย หากไม่มีคนอื่นๆคอยช่วยเหลือ เขารู้ว่าความสำเร็จจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อทำงานกันเป็นทีม และเขาก็มีความสามารถพิเศษในการดึงดูดคนที่มีความเชื่อแบบเดียวกันเข้ามา คนเก่งๆเข้ามาหาเขาพร้อมกับคำถามว่า ฉันจะช่วยอะไรได้บ้าง หลังจากได้พลิกโฉมอุตสาหกรรมมาแล้วหลายครั้งหลายครา บรูเดอร์ก็หมายตาความท้าทายที่ใหญ่กว่าเดิม นั่นคือความสงบสุขของโลก คราวนี้โทรโข่งที่จะช่วยให้เขาบรรลุจุดมุ่งหมาย คือมูลนิธิการศึกษาเพื่ออาชีพ Education for Employment Foundation หรือ อี เอฟ อี ที่เขาก่อตั้งขึ้น มูลนิธิ อี เอฟ อี กำลังเดินหน้าอย่างจริงจัง เพื่อช่วยเหลือผู้คนในประเทศตะวันออกกลาง ให้เปลี่ยนทิศทางชีวิตของตัวเอง รวมถึงทิศทางของภูมิภาคนั้น บรูเดอร์ยังคงมองหาแง่มุมที่ต่างออกไป เพื่อแก้ปัญหาอยู่เสมอ เมื่อดูจากประวัติผลงานของเขาแล้ว เราก็มั่นใจได้เลยว่า มูลนิธิ อี เอฟ อี จะขับเคลื่อนธุรกิจในตะวันออกกลาง และทำสิ่งดีๆไปพร้อมกัน บรูเดอร์ไม่ได้บริหารบริษัทครับ เขาเป็นผู้นำการเคลื่อนไหวต่างหาก การเคลื่อนไหวทุกอย่างล้วนเริ่มจากเรื่องส่วนตัว ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันหนึ่ง บรูเดอร์เป็นคนหนึ่งที่หันมาสนใจดินแดนตะวันออกกลางหลังจากเกิดเหตุวินาศกรรม เพื่อหาคำตอบว่าทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้น เขาเข้าใจว่าถ้าลองได้เกิดขึ้นสักครั้งแล้ว ต้องมีครั้งที่สองและสามตามมาอีกแน่นอน เขารู้สึกเป็นห่วงลูกสาวทั้งสอง จึงอยากหาทางป้องกันไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ในระหว่างที่หาคำตอบว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง บรูเดอร์ค้นพบเรื่องหนึ่งที่ลึกซึ้งกว่าการป้องกันลูกสาวของเขา หรือแม้แต่การป้องกันการก่อการร้ายในอเมริกา เขามองเห็นว่าหนุ่มสาวอเมริกันส่วนใหญ่ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความหวังว่ามีโอกาสมากมายรอพวกเขาอยู่ในอนาคต ไม่ว่าสภาพเศรษฐกิจจะเป็นเช่นไร คนเหล่านั้นก็ยังคงเชื่อมั่นว่าตัวเองจะสามารถประสบความสำเร็จในทุกเรื่องที่ต้องการ ซึ่งเป็นการมองโลกในแง่ดีที่เราเรียกว่าความฝันแบบอเมริกันชนนั่นเอง แต่เด็กหนุ่มที่เติบโตขึ้นที่ฉนวนกาซาหรือเด็กสาวที่อาศัยอยู่ในเยเมนไม่ได้ตื่นขึ้นมาพร้อมความหวังแบบเดียวกัน ถึงพวกเขาจะปรารถนาความสำเร็จ แต่ก็ไม่มีอะไรสร้างความเชื่อมั่นได้มากพอที่พวกเขาจะกล้าหวัง ครั้นจะบอกว่าเป็นเพราะวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน ก็คงเป็นคำตอบที่ง่ายเกินไป และนำไปต่อยอดเพื่อหาหนทางแก้ไขไม่ได้ เหตุผลที่แท้จริงคือการขาดสถาบันที่ช่วยมอบความหวังให้กับคนหนุ่มสาวในพื้นที่แถบนั้น ตัวอย่างเช่น การศึกษาระดับมหาวิทยาลัยในประเทศจอร์แดนอาจช่วยยกสถานะทางสังคมได้ แต่มันไม่ได้ช่วยให้นักศึกษามีความพร้อมสำหรับสิ่งที่รออยู่ในอนาคต กลายเป็นว่าสถาบันการศึกษากลับช่วยปลูกฝังการมองโลกในแง่ร้ายด้วยอีกแรง บรูเดอร์ตระหนักว่าปัญหาเรื่องการก่อการร้ายในโลกตะวันตกนั้นไม่ได้เกี่ยวกับมุมมองที่หนุ่มสาวในตะวันออกกลางมีต่ออเมริกาอย่างที่คิดกัน แต่เป็นมุมมองที่พวกเขามีต่อตัวเองและอนาคตเสียมากกว่า มูลนิธิ อี เอฟ อี ของบรูเดอร์จึงจัดโครงการฝึกอบรมทักษะต่างๆให้กับหนุ่มสาวในแถบตะวันออกกลาง พร้อมทั้งปลูกฝังความรู้สึกว่าชีวิตเต็มไปด้วยโอกาสมากมาย และพวกเขามีอำนาจควบคุมชะตาชีวิตของตัวเองมากกว่าที่คิด บรูเดอร์ใช้มูลนิธิ อี เอฟ อี ในการเผยแพร่ความเชื่อของเขาออกไปทั่วโลก โดยชี้ให้ผู้คนเห็นว่ายังมีทางเลือกอื่นนอกเหนือจากเส้นทางที่พวกเขาคิดว่าตัวเองกำลังเดินอยู่ มูลนิธิ อี เอฟ อี ไม่ใช่แค่องค์กรการกุศลสัญชาติอเมริกันที่ปรารถนาจะทำสิ่งดีๆให้กับดินแดนอันห่างไกล ทว่าเป็นกระบวนการเคลื่อนไหวระดับโลก แต่ละโครงการของมูลนิธิล้วนดำเนินงานอย่างเป็นอิสระจากกัน โดยมีคนในพื้นที่เป็นผู้ดูแล ผู้นำโครงการซึ่งเป็นคนในท้องถิ่นรับหน้าที่ปลูกฝังทัศนคติแห่งความหวังให้แก่คนหนุ่มสาว โดยมอบทักษะ ความรู้ และที่สำคัญที่สุดคือความมั่นใจที่จะเลือกทางเดินที่ต่างออกไปให้กับตัวเอง เมยาดา อาบูจาเบอร์ เป็นผู้นำเคลื่อนไหวในประเทศจอร์แดน โมฮัมหมัดนาจา รับผิดชอบการดำเนินงานในฉนวนกาซาและเขตเวสต์แบงก์ ส่วนมาอิน อาเรยานี ก็กำลังพิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเขาสามารถเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมในประเทศเยเมนได้ เด็กๆในเยเมนจะได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นเวลา เก้า ปี ซึ่งถือว่าน้อยที่สุดแห่งหนึ่งในโลก การศึกษาขั้นพื้นฐานของอเมริกาอยู่ที่ สิบหก ปี อาเลยานีได้รับแรงบันดาลใจจากบรูเดอร์ และมองเห็นโอกาสที่คนหนุ่มสาวในเยเมนจะได้ปรับเปลี่ยนมุมมองและลุกขึ้นมากำหนดอนาคตของตัวเอง เขาตัดสินใจออกระดมเงินบริจาคเพื่อก่อตั้งโครงการภายใต้เครือ อี เอฟ อี ในกรุงซานา เมืองหลวงของเยเมน และสามารถรวบรวมเงินได้ ห้าหมื่น ดอลลาร์ ภายในหนึ่งสัปดาห์ ซึ่งถือว่าเร็วมากตามมาตรฐานของงานการกุศลทั่วๆไป แต่ที่นี่คือเยเมนครับ พวกเขาไม่มีวัฒนธรรมของการทำงานการกุศล มิหนำซ้ำยังเป็นหนึ่งในประเทศที่ยากจนที่สุดในแถบนั้น การระดมเงินบริจาคได้มากขนาดนี้ ถือว่าเป็นเรื่องเหลือเชื่อเลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม เมื่อคุณเล่าจุดมุ่งหมายของสิ่งที่พยายามทำอยู่ให้ทุกคนรับรู้ แม้แต่เรื่องเหลือเชื่อก็เกิดขึ้นได้ ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับ อี เอฟ อี เชื่อว่าทักษะที่ลูกหลานของพวกเขาจำเป็นต้องมีนั้นเป็นเรื่องที่สอนกันได้ และมันก็จะช่วยเปลี่ยนเส้นทางชีวิตที่เคยดูสิ้นหวังของคนเหล่านั้น พวกเขาทุ่มเทเพื่อปลูกฝังคนหนุ่มสาวในภูมิภาคนี้ให้มีความเชื่อว่าอนาคตของพวกเขานั้นสดใสและเต็มไปด้วยโอกาส ที่สำคัญคือพวกเขาไม่ได้ทำเพื่อบรูเดอร์ครับ แต่ทำเพื่อตัวพวกเขาเอง ด้วยเหตุนี้ผมถึงพูดว่า อี เอฟ อี กำลังเปลี่ยนโลกใบนี้ บรูเดอร์ซึ่งนั่งอยู่ตรงยอดของโทรโข่งมีหน้าที่สร้างแรงบันดาลใจและจุดประกายให้เกิดการเคลื่อนไหว แต่คนที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง และผลักดันให้การเคลื่อนไหวเดินหน้า คือคนที่มีความเชื่อแบบเดียวกับเขาต่างหาก ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ทำอะไร หรือมีสัญชาติใด พวกเขาก็สามารถมีส่วนร่วมกับการเคลื่อนไหวนี้ได้ หากคุณเป็นคนที่เชื่อว่าชีวิตมีทางเลือกมากกว่าที่คิด ขอแค่มีผู้ที่ช่วยชี้ทางเท่านั้น ก็ขอเชิญไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ อี เอฟ อี ฟาวเดชั่น ดอท โอ อาร์ จี และสมัครเข้าร่วมกระบวนการได้เลย การเปลี่ยนแปลงโลกนี้ต้องอาศัยแรงสนับสนุนจากทุกคนที่มีความเชื่อแบบเดียวกันครับ มีความสุขมากๆ แล้วพบกันที่ความสำเร็จนะคะ Fighting ค่ะ